มื้อนี้มาฮ้านเพื่อนอยู่คุ้มสิบสามไชน่าทาวน์ พอดีโชคดีเด้อนี่พี่น้อง เพิ่นกำลังได้รับกะเพรา กะเพรานี่เอามาแต่ไสน้อง
เอามาจากนิมค่ะ
เอามาแต่นิมเพิ่นมีของขายอะนะอ่าอาหารบ้านเฮา มีอะนะปลาร้าบองแล้วก็มีแม่นหยังนี่คล้ายๆกับว่าอั่นแจ่วหมูหยอง
ปาน
แบบน้ำพริกนรกอิหยังประมาณนี้เนาะ
ค่ะน้ำ น้ำพริกกากหมูค่ะ
น้ำพริกกากหมู แล้วก็มีอะนะมีแคบหมูมีปลาหวาน โอ้มีเยอะแยะพี่น้องเสาร์อาทิตย์แฮ่งหลายมีครบทุกอย่างเฮ็ดรสดีนี่มีทุกยี่ห้อเด้อนี่เด้อพี่น้อง อย่าลืมมาแวะเพิ่นเด้อไผต้องการหยังมีเบิดร้านเพิ่นกระติบข้าวก็มีนะเยอะแยะ เจ้าของร้านเพิ่นก็ผู้งามผู้งามเด้อพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้เพิ่นบ่ออกกล้อง <laughs> แป้ง แป้งเฮ็ดขนม อ่าแปลว่าเราหาอยู่ร้านใดบ่มีมาร้านเพิ่นนี่มีโลด เครื่องปรุง ปูน ปูนขาวปูนแดงมีครบพี่น้อง มีทุกอย่าง ปลาร้าก็มีทุกยี่ห้อเด้อพี่น้องเด้อ นี่มาคุ้มสิบสามมาร้านไทย ไทยช็อป ร้านเพื่อน อยู่คุ้มสิบสามไชน่าทาวน์พี่น้อง อยู่นี่มีเบิดทุกอย่างทุกแนว ต้องการหยัง เครื่องสังฆทานอิหยังเพิ่นก็มีเด้อ มีทุกอย่างครบเลยจ้า ร้านนี้แม่นร้านที่ใหญ่ที่สุดในปารีสพี่น้อง ร้านเอเชียที่ใหญ่ที่สุดในปารีสพี่น้อง มังคุดตัวนี้บ่แม่นมังคุดไทยพี่น้อง มังคุดศรีลังกาจ้ะ กิโลละเกือบสิบเจ็ดยูโรจ้ะ กลับมาแต่ปารีสแล้วพี่น้อง ไปไชน่าทาวน์มาไชน่าทาวน์นี่อยู่อันนาคุ้มสิบสามจากบ้านดาไปสิบกว่ากิโลเมตรจ้ะ ได้เตาอังโลมาพี่น้อง มันเป็นปกติบ่นี่มันมีรอยร้าวนี่เพิ่นว่าเป็นปกติว่าจังซั่นแต่ว่าดาว่ามันแตกติบ่นี่โดนต้มหรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> อันอันตัวนี้บ่พี่น้องป๊าดพี่น้องอย่าถามเด้อโปรดอย่าถาม ราคาเท่าไหร่อย่าถามเด้อพี่น้องเอ้ยหืมนะวันนี้ดาไปได้ไข่มุกมานำจากร้านเพื่อนนะจ๊ะ เพราะว่าสิเฮ็ดอ่าชาไข่มุก วันเสาร์นี่บ้านบ้านดาเปิดอันน่ะอ่าตลาดมาร์เก็ตน้อยเด้อพี่น้องเด้อถ้าว่าอ่านแฟนคลับท่านใดอยากจะมาลองชิมเชิญได้นะจ๊ะ ได้มังคุดมากิโลหนึ่งพี่น้องถึงว่ากิโลหนึ่งกิโลละสิบเจ็ดยูโรนะคะสิบเจ็ดยูโรคูณสามสิบเจ็ดบาทนะคะ พี่น้องลองคิดเบิ่งเด้อขวนกะดำดำแล้วคือสิเก็บมาหลายมื้อแล้วเดี๋ยวดาสิปาดทางในมันเบิ่งแน่พี่น้องงามอยู่บ่นี่บ่งามเด้เนาะโอ้ยใครแน่แต่ว่าไอดาบ่ได้เอาหลายเนาะพี่น้องเนาะมันไม่รู้สึกว่ามันจะไม่โอเคไหมหรือว่าโอเคแล้ววะนี่นะอุตส่าห์ดีใจไปไชน่าทาวน์คิดว่าคิดว่าคนหันไปอะนะพักผ่อนอ่าออกต่างจังหวัดกันเบิดเลยถนนก็เป็นของฉันคนเดียวว่าซั่นเด้นางฝันจ้ะปรากฏว่าแย่กันเป็นปลากระป๋องคือเก่าพี่น้องเพราะว่าสี่เลนน่ะปิดสองเลนน่ะซ่อมแซมเหลือแต่สองเลนโอ้ยมื้อนี้ไอดาไปได้เตาอังโลมาพี่น้องเตาอังโลนี่บ่ได้หาง่ายๆเดะเขาเจ้าบ่ได้มาเขาเจ้าบ่ได้มีขายตลอดนะเอ่อสมัยก่อนนี่มีมีหลายอยู่แต่ว่าช่วงหลังๆนี่บ่ค่อยมีเอ่อดาสิเอามาไว้ปิ้งอันน่ะปิ้งอ่าแม่นหยังเอ่อแม่นหยังน้อไอ้ไอ้ข้าวจี่ข้าวจี่แบบเราเอาข้าวเหนียวมาปั้นๆแล้วก็คลุกคลุกเกลือกับอั่นคลุกไข่น่ะจ้ะแล้วก็เอาไปปิ้งโอ้ยามเช้ากินเป็นอาหารเช้าอาหารเช้าข้าวจี่อืมแซ่บคักแตงโมหวานแล้วก็ถูกกิโลหนึ่งมีแต่เจ็ดสิบเซนต์แล้วก็ลูกหนึ่งบักใหญ่ๆเด้พี่น้องลูกละสิบกิโลก็มีเด้เป็นลูกยาวๆอ่ะส่วนมากแล้วแตงโมจะมาจากสเปนนะคะอือฮึเพราะว่าทางสเปนหั่นประเทศเพิ่นหั่นมันอากาศร้อนกว่าอันเฮาอยู่เมืองฝรั่ง เพิ่นก็ปลูกได้หลายอย่างกว่าเรา เดี๋ยวนี้สเปนน่ะพี่น้อง ปลูกมะละกอนะคะ แซ่บอีกเด้มะละกอสเปนนะ จักหน่อยนี่สเปนนี่ปลูกได้เบิดทุกอย่างแหละ อือฮึ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังพี่น้อง พบกันคลิปหน้า ขอบคุณทุกกำลังใจทุกการติดตาม สวัสดีค่ะ